สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อนายณัฐพลบุญทวีชัยสกุลครับ ชื่อเล่นชื่อตีครับ อายุยี่สิบครับ
ไอคุณจะเลือกอะไรครับระหว่าง Android กับ iOS
Android ครับ ใช้อยู่แล้วก็ซื้อง่ายครับ สะดวก
Vision Pro กับ Meta Quest
Vision Pro ครับ
Galaxy Tab เอส เก้า กับ iPad Pro
iPad Pro ครับ
เอ เอ็ม ดี กับ Intel
Intel ครับ
คุณคิดว่าอีลอน มัสก์กับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กต่อยกันใครจะชนะ
อีลอน มัสก์ครับ
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
ก็สวัสดีครับผมชื่อนายนภาพุ่มขนมครับ
อายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบปีนี้ครับ
ผมมีคำถามให้คุณครับ ระหว่าง Android กับ iOS คุณเลือกอะไรครับ
Android ครับเคยใช้แต่ Android
Vision Pro กับ Meta Quest
เอ่อ Vision ครับ Vision Pro
Galaxy Tab เอส เก้า กับ iPad Pro
iPad Pro ครับ
เอ เอ็ม ดี Intel
เอ่อ เอ เอ็ม ดี ครับ
คำถามสุดท้ายนะครับ คุณคิดว่าอีลอน มัสก์กับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กต่อยกันใครจะชนะ
มาร์คซักเกอร์เบิร์กครับ
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อนายศิริพัฒน์กิจจาชื่อเล่นชื่อเชลครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
ผมมีคำถามให้คุณนะครับ ระหว่าง Android กับ iOS คุณเลือกอะไรครับ
Android ฮะ
Vision Pro กับ Meta Quest
Meta แล้วกันครับ
Galaxy Tab เอส เก้า กับ iPad Pro
iPad Pro ครับ
เอ เอ็ม ดี กับ Intel
Intel ฮะ
และคำถามสุดท้ายนะครับ คุณคิดว่าอีลอน มัสก์กับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กต่อยกันใครจะชนะครับ
ซักเกอร์เบิร์กครับ
ขอบคุณครับ
New face filters on Instagram today. This is my favorite one so far. Nice job, team.